วิชาทำตนให้คนรักเป็นวิชาที่ควรจะเรียนและถูกบัญญัติไว้ในหลักสูตรการเรียนเลยนะคะ เพราะหลายๆคนนะคะประสบความสำเร็จยากมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถได้รับการยอมรับจากสังคมหรือคนอื่นๆ หรือแม้แต่การทำงานเนี่ยไม่ได้รับการร่วมมือ เพราะว่าเขาอะไม่ได้เป็นที่รักไม่ได้ทำตัวน่ารักนะคะ และวันนี้นะคะครูเนยเอาวิชาทำตนให้คนรัก 5 ข้อมาแบ่งปันกันค่ะ อันแรกค่ะ เวลาที่คุณฟังสมมติคุณฟังคู่สนทนากำลังพูดเรื่องเศร้า ก็ให้คุณนะแสดงสีหน้าว่าแบบขมวดคิ้วหรือแบบเศร้าตามนึกออกปะหรือฟังเรื่องสนุกก็แบบให้แบบเลิกคิ้วนิดนึง หรือตอนฟังเรื่องน่าตกใจก็ให้เลิกคิ้วแบบสูงขึ้น กว่าตอนที่ฟังเรื่องสนุก มันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้เลยว่า คุณสนใจฟังเขาคุณอินกับเรื่องราวที่เขาเล่าเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อแรกค่ะอันที่2ค่ะ one sentence one message ค่ะ ก็คือ 1 ประโยคเนี่ยมันควรจะมี 1 ข้อความที่เป็นแบบสาระสำคัญนะคะ อย่าพูดทุกอย่างทั้งหมดในรวดเดียวกันค่ะ หลักพื้นฐานก็คือพูดให้สั้นกระชับแล้วก็ to the point ไปในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารเขานั่นเองค่ะ 3. การเว้นจังหวะในการพูดสัก 1-3 วินาที จะช่วยดึงความสนใจและเพิ่มสมาธิของผู้ฟังได้ค่ะ4 คือการใช้เทคนิคเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ ไม่ว่าเราเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขอให้เราลองใช้สวมบทบาท การเป็นคนคนนั้นค่ะ แล้วทำให้เราเนี่ยเข้าอกเข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้น เวลาเราเข้าใจคนอื่นมากขึ้น มันก็มีโอกาสสูงมากนะคะ ที่คนคนนั้นเนี่ยเขาจะชอบเรา เขาจะเข้าใจเราค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ เมื่อเราเลียนแบบท่าทางหรือบุคลิกของใครสักคนนะคะ คนคนนั้นเนี่ยจะรู้สึกชื่นชอบในตัวเราง่ายขึ้นค่ะ อย่างเช่น เลียนแบบการพูด การนั่ง แม้แต่กระทั่งเรื่องเล็กๆ อย่างเช่น ไปคาเฟ่อย่างเงี้ยสั่งเมนูเดียวกัน มันก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เธอกับฉันมันแบบ connect กันเวอร์ นี่แหละค่ะ ก็คือเป็น 5 เทคนิคสำหรับทำยังไงให้คนเนี่ยชอบเรารักเรา และสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้นะคะ สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ใน Audio Book ชุด 39 วิธีเอาชนะและพิชิตใจคนค่ะ Audio Book ชุดนี้นะคะ จะเผยความลับทั้งหมดเลยค่ะ ที่ทำให้ตัวคุณนั้นเนี่ยสามารถเป็นที่รักแล้วก็สามารถเอาชนะพิชิตใจคนได้อย่างง่ายๆค่ะ ราคาเต็มอยู่ที่ 1,590 นะคะ และสำหรับใครที่เจอคลิปนี้นะคะ ราคาพิเศษอยู่ที่ 1,111 บาท จักรวาล confirm แล้วนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณคือเจ้าของวิชามาเอาไปนะคะ